เราไม่มีทางปฏิเสธ กรรมเก่าที่ไม่ดีของเรา แล้วก็กรรมใหม่ที่ดีของเรา ยังไงก็ต้องส่งผล กรรมที่ดีในอดีตก็ส่งผลมาให้เราเนี่ยได้สิ่งดีๆในชีวิตความสำเร็จนะรูปรสกลิ่นเสียงสมบัติทรัพย์ ปัจจัยสี่ทั้งหลายที่พร้อมไอ้กรรมไม่ดีนะทำบาปมาฆ่าสัตว์ ก็ทำให้ชีวิตอายุสั้นหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุพิกลพิการรวยล้นฟ้านะแต่ปรากฏว่าทำบาปมากลายเป็นอะไร นะคนพิการในคฤหาสน์นะหรือไม่ก็ต้องเอาเงินไปให้กับโรงพยาบาลมากมายไม่มีเวลาไม่สามารถที่จะใช้ทรัพย์อันนั้นก็ได้เหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าบาปส่งผลทั้งที่มีบุญมาดีเห็นไหมมันสองฝั่งหรือทำบุญมาดีนะรวยเลยเนี่ยนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยไอ้ที่เขารวยที่เขาได้เนี่ยเพราะบุญเขาส่งผล แต่สังเกตไหมถ้าเกิดเป็นบุญส่งผลโดยได้มาโดยชอบธรรมแล้วไม่ได้ทำบาปเนี่ยจะไม่วิบัติภายหลัง เราก็จะเห็นว่า คนรวยที่ หลายๆคนเนี่ยที่ในที่สุดก็ล้มละลายหรือมีปัญหา ในเรื่องของทรัพย์ก็เพราะว่าเคยเอาทรัพย์คนอื่นหรือบางคนก็เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพมาตัดรอน